ไฟทำไมทำแบบเนี้ยตอนพี่ซื้อของให้ไฟอ่ะพี่ก็หยิบให้ไฟดีๆไม่ใช่โยนทิ้งแบบนี้อ่ะ
ผมอยากให้อย่างนี้แล้วใครจะทำไมอ่ะ เออพี่หลิวพี่หลิวครับ ผมฝากซื้อของหน่อยได้ไหมครับ ฝากซื้อโฟมล้างหน้าแล้วก็น้ำหอม แล้วก็เอาน้ำแคนตาลูปหนึ่งแก้วนะครับ
เออได้ได้พี่กำลังไปพอดีนี่แหละ
เออพี่จำได้ใช่ไหมว่าผมชอบใช้น้ำหอมอะไรอะครับ
ทำไมจำไม่ได้ล่ะน้ำหอมของเองอ่ะพี่ซื้อให้ทุกครั้งไม่ใช่หรอ แล้วมันนี่อ่ะมันนี่
พี่ออกให้ก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวกลับมาผมค่อยเอาให้
ถ้ากลับมาเอาให้อ่ะเอาของวันก่อนมาด้วยนะวันก่อนยังไม่ได้จ่ายเลย
ครับครับ พี่รีบไปก่อนนะครับ เดี๋ยวตลาดมันจะวาย
เออเออรู้แล้วนะ
เออพี่ได้ของครบทุกอย่างเลยไหมครับ
เออครบอยู่
พี่เอามาให้ผมก่อนครับผมรีบ
อ่ะอ่ะลองเช็คดูนะครบหรือเปล่าอ๋อแคนตาลูป
ครบทั้งสามอย่างแล้วครับพี่ งั้นผมไปก่อนนะครับ
เออแล้วแล้วเงินน่ะรวมถุงกันก่อนด้วย
ผมลืมเอามาครับพี่ เดี๋ยวผมกลับไปถึงบ้านเดี๋ยวผมค่อยเอามาให้นะครับ
เอ้าฝากซื้อของไม่เอาเงินมาให้ของเราเนี่ยอะไรเนี่ยฮะหลายรอบเลยนะอ่ะพี่พงษ์มีอะไรหรือเปล่าคะเนี่ย
เออเย็นนี้หลิวทำอะไรกินเหรอ
อ๋อหรือว่าหลิวจะทำน้ำพริกกะปิอะค่ะ
พี่ว่าจะชวนหลิวไปกินข้าวสักหน่อยพี่สะใภ้นึ่งปลาตัวใหญ่เลยนี่พี่ก็ชวนไฟไปด้วยนะเนี่ย
ไฟมันไปด้วยเหรอคะพี่พงษ์
ใช่เป็นพี่น้องกันอยู่ใกล้กันมันก็ดีแบบนี้แหละ
มันก็ดีแหละพี่มีอะไรก็ได้ช่วยเหลือกันแต่ว่าบางอย่างหรือว่ามันไม่ดีนะคะ
ไม่ดีตรงไหนพี่ว่าดีออก
ดีอะไรเหรอพี่พงษ์เป็นพี่น้องอ่ะฝากซื้อของแล้วไม่เคยจ่ายเงินหลิวเลยไฟมันอ่ะฝากซื้อตั้งหลายครั้งละมันก็ไม่จ่ายหรือว่าเป็นพี่น้องก็จริงแต่ก็ควรหัดเกรงใจกันบ้างนี่มันก็มีงานมีการทำแล้วมีเงินเดือนมันก็ไม่จ่ายหลิวเลยอ่ะพอเจอหน้านะพี่พงษ์มันก็ทำเฉยก็ไม่ติดเงินหลิวอย่างนั้นแหละ
ยังไงมันก็น้องเราเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่าไปว่ามันเลย
เรื่องเล็กน้อยเหรอพี่พงษ์นี่ถ้าหลิวไม่เหลืออดอะหลิวไม่ว่าหรอกนะขนาดของขวัญวาเลนไทน์ของแฟนมันอะมันยังฝากหลิวซื้อแล้วไม่จ่ายเงินเลย
ขนาดนั้นเลยเห็นว่ามันอ่ะทำงานอ่ะประหยัดมากแล้วยังมาอวดพี่ด้วยนะว่าเงินเดือนทั้งเดือนอ่ะใช้อยู่ไม่กี่บาทเอง
ใช้ไม่กี่บาทเงินตัวเองประหยัดตัวเองเยอะๆแล้วมันเดือดร้อนพี่น้องอย่างหลิวเลยสิ
เออเออเดี๋ยวเย็นนี้มันไปกินข้าวบ้านพี่เดี๋ยวพี่คุยให้แล้วกัน
แล้วแต่พี่พงษ์จะคุยก็คุยตามใจพี่พงษ์แล้วกันแต่เย็นเนี้ยหรือไม่กินข้าวบ้านพี่นะฝากขอบใจพี่สะใภ้ด้วยแล้วกันพี่
ได้ได้งั้นเดี๋ยวพี่กลับก่อนนะ
เออพี่พงษ์นี่ค่ะกล้วยหลิวกำลังจะเอาไปฝากเดี๋ยวพี่พงษ์มาพอดีฝากขอบคุณพี่สะใภ้อีกครั้งนะคะ
พี่ขอบใจมากนะ
จ้า
สวัสดีครับ
เอาไฟมาแล้วเหรอนั่งก่อนนั่งก่อน
แล้วนี่พี่สะใภ้ทำกับข้าวเสร็จยังอะครับ
ยังเลยเห็นว่าทำหลายอย่างอยู่
ถ้ายังไม่เสร็จงั้นผมกลับก่อนนะครับพี่ เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วพี่ค่อยโทรบอกผมแล้วกัน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นั่งก่อนพี่มีเรื่องจะคุยด้วย
มีอะไรพี่ผมรีบอยู่
พี่หลิวบอกว่าไฟอ่ะฝากซื้อของแล้วไม่ยอมเอาเงินให้พี่หลิวเหรอ
มันก็ไม่กี่บาทเอง พี่เหลียวมาฟ้องพี่ใช่ไหม
เปล่าหรอกพี่หลิวแค่เล่าให้พี่ฟังเฉย
พวกพี่เอาผมไปนินทาใช่ไหม เป็นพี่ภาษาอะไร เอาน้องตัวเองไปนินทา คิดว่าสนุกปากมากเลยใช่ไหม
ๆมันไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่ต้องมาหาคำแก้ตัวเลย งั้นวันนี้ผมไม่กินข้าวบ้านพี่แล้ว
อะไรของมันวะเนี่ย
นี่พี่เหลียว เอาเรื่องที่ผมฝากพี่ซื้อของไปบอกพี่พงษ์เขาทำไม
พี่ก็แค่เล่าให้พี่พงษ์ฟังก็เท่านั้นเองไฟ
มีอะไรทำไมไม่บอกกันตรงๆ นี่พี่กำลังนินทามอยู่นะ
พี่ไม่ได้นินทาไฟ แล้วที่ไฟบอกให้พี่บอกตรงๆใช่ไหมพี่ก็บอกไปแล้วนี่ใครก็ไม่ยอมจ่ายพี่สักที นี่รวมๆที่ไฟฝากพี่ซื้อของอ่ะมันก็หลายพันอยู่นะ
จะกี่พันผมก็มีจ่าย แต่นี่พี่กำลังดูถูกน้องตัวเองอยู่
พี่ไม่ได้ดูถูกไฟแล้วก็ไม่ได้บอกว่าไฟไม่มีจ่ายนี่ อีกอย่างหนึ่งนะไฟเวลาฝากคนอื่นซื้อของอ่ะก็ควรจ่ายเงินเขาไม่งั้นก็จ่ายหลังได้ของไม่ใช่ฝากแล้วหายแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องหรือว่าเพื่อนก็ตาม
นี่พี่กำลังจะบอกผมไม่มีมารยาทใช่ไหม
พี่ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นไฟพี่ก็แค่ไม่อยากให้คนอื่นอ่ะมองไฟไม่ดี
พี่เฮงซวยช่วยเหลือแค่นี้ก็ไม่ได้ ชอบเอาน้องตัวเองไปนินทาลับหลัง
ไฟถ้าจะพูดขนาดเนี้ยพี่ก็จะไม่เกรงใจแล้วนะ ไปบอกพี่พงษ์ว่ามีเงินเก็บใช่ไหมงั้นก็จ่ายพี่มาเลยทั้งหมดอ่ะสามพันบาท
นี่ครับ
ไฟทำไมทำแบบเนี้ยตอนพี่ซื้อของให้ไฟอ่ะพี่ก็หยิบให้ไฟดีๆไม่ใช่โยนทิ้งแบบนี้อ่ะ
ผมอยากให้อย่างนี้แล้วใครจะทำไมอ่ะ พี่อิจฉาผมใช่ไหมที่พ่อแม่ส่งผมเรียนแต่ไม่เหมือนพี่ กู้เงินเรียนเอง
พี่ไม่คิดที่อิจฉาไฟหรอกอีกอย่างที่พี่กู้เรียนอ่ะพี่ก็มีเงินส่งเขาพี่ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร
ไม่จริง พี่อิจฉาผม พี่ก็บอกตรงเถอะ อย่าอายเลย
ไฟอย่าเอาเรื่องนู้นเรื่องนี้มาพูดหน่อยเลย เงินน่ะประหยัดได้ แต่ก็ควรประหยัดอยู่ในขอบเขต ไม่ใช่ประหยัดจนคนรอบข้างเดือดร้อนอย่างนี้อ่ะ
มันเรื่องของผมเป็นแค่พี่สาวไม่ต้องมาสั่งสอนผมหรอกเอาชีวิตตัวเองให้รอดก่อนเถอะ
ไฟพี่ว่าไฟอ่ะคุยไม่รู้เรื่องละ กลับบ้านก่อนไหม ใจเย็นลงแล้วค่อยมาคุยกันอีกที
ผมไม่อยากคุยกับพี่ที่ไม่ได้เรื่องแบบนี้หรอกชอบเอาน้องตัวเองไปนินทาลับหลังตัดขาดได้ยิ่งดี
ไฟ อะไรเนี่ย หวังว่าสักวันแกจะคิดได้นะ โยนเงินอย่างนี้ได้ไงเนี่ย
เดี๋ยวทำอะไรอยู่
ไม่ได้ทำอะไรหรอกคะพี่พงษ์เล่นมือถือนี่แหละ พี่พงษ์มีอะไรหรือเปล่าคะ
มีคนอยากคุยด้วยอ่ะ
ได้ค่ะ
ไปเร็ว
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าไฟ
งั้นเดี๋ยวคุยกันก่อนเลยนะ เดี๋ยวพี่ไปเข้าห้องน้ำก่อน
ได้ค่ะพี่พงษ์
อ่ะนั่งคุยกับพี่หลิว
ครับ
ไฟมีอะไรอ่ะ
พี่เลียวครับผม อืม ผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่พูดจาไม่ดีกับพี่ไปอ่ะ
อืม
แม่โทรมาบอกแล้วแล้วก็อธิบายให้ฟังหมดแล้วครับ ที่พี่ว่าที่พี่เตือนเป็นเพราะว่าพี่หวังดี แต่ผมเองเนี่ยแหละครับที่ไม่ยอมรับผิดผมต้องขอโทษด้วยนะครับ
อืมพี่ยกโทษให้ก็ได้ แต่วันหลังอะไฟจะทำอะไรอะก็ควรใช้เหตุผล ไม่ใช่ใช้อารมณ์อย่างวันก่อน
ครับ
ที่พี่บอกที่พี่เตือนอะ พ่ออยากให้ไฟอะรู้จักใช้เงิน การประหยัดเงินอะเป็นเรื่องที่ดีไฟ แต่ก็ควรประหยัดให้ถูก ไม่ใช่ต้องประหยัดจนมาเบียดเบียนพี่น้องอะ สิ่งที่ไฟทำมามันไม่ถูกนะ
ผมเข้าใจแล้วครับวันหลังผมอ่ะจะไม่ทำให้พี่ลำบากใจอีก
ไม่เป็นไรหรอก แค่แกยอมรับฟังพวกพี่ก็ดีใจแล้ว
ใช่ พี่พงษ์อะพูดถูก ที่พ่อแม่อยากให้เราสามพี่น้องอะอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกัน ก็เพราะว่าอยากให้เรารักกันและช่วยเหลือซึ่งกันและกันไง
ครับผมเข้าใจแล้วครับผมสัญญาว่าผมจะไม่ทำให้พวกพี่ลำบากใจอีกนะครับ
จ้า ดีแล้วล่ะที่ไฟรู้จักปรับตัวนะ
ดีแล้วที่แกรู้จักปรับปรุงตัว
ครับงั้นวันนี้เราไปฉลองกันไหมครับเดี๋ยวผมเลี้ยงเองร้านหมูกระทะครับ
อืม เอา ร้านที่ไฟเคยไปไหม
ได้ครับ
งั้นเดี๋ยวพี่ไปตามพี่สะใภ้ก่อนนะ
ได้ครับ
เดี๋ยวพี่ล็อกบ้านก่อน เดี๋ยวพี่ตามไป